สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้มาพบกับลุงโยทำข้าวผัด ผักรวมแช่แข็งนะครับของแมคโคร ซื้อมาไว้นานแล้ว มาทำกันอันนี้ก็กุนเชียงกับหมูยอที่มีอยู่ในตู้เย็นนะครับ ตั้งกระทะร้อนๆแล้วก็ นี่ครับไข่ไก่ก็ 3-4 ฟองประมาณนี้แหละครับ ตั้งกระทะร้อนแล้วก็ ใส่ น้ำมัน เตรียม อุปกรณ์ก่อน ครับน้ำมันมาเติม น้ำมันสักหน่อย ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เหมือนข้าวผัดธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่าลุงโยมี ผักแช่แข็ง ของแมคโครซื้อมาไว้หลายวันแล้วเอามาทำ เป็นอาหารเช้ากัน เป็นของดีมีประโยชน์นะครับ เอาไข่มาผัด แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ หมูยอแล้วก็กุนเชียง ก็หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะครับจะได้สุกง่าย ตามด้วยข้าวแล้วก็ ธัญพืชแช่แข็งนี่แหละครับ มีคุณค่าทางอาหารครับ เหมาะสำหรับเป็นอาหารเช้านะครับผัด แต่ลุงโยผัดเยอะมันก็เลย ผัดยากหน่อยมันเต็มกระทะ <laughs> ก็พอดีมันมีข้าว เอาไว้ในตู้เย็นหลายวันแล้วปรุงด้วยน้ำตาลสักหน่อยครับ ก็มีน้ำตาลมีน้ำมันหอยมี ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวประมาณนี้นะครับ กะเอานะครับอย่าให้เค็มนะ <laughs> เค็มแล้วเอาคืนไม่ได้ โอเคนะครับเนี่ย ก็ผัดคนเข้ากันแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาหารเช้า เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารมากเลย ครับ โอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันครับ ลองทำดูนะครับ เวลาทำอย่าไปทำเยอะทำเยอะมันผัดยาก <laughs> ผัดอันนี้กิน ดูดิครับเต็มกระทะเลย <laughs> โอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันครับ มีคลิปดีๆคลิปหน้าลุงโยจะมาลงให้ดูนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ